จังหวัดภูเก็ตแม้ว่าจะได้ค่าแรงขั้นต่ำสูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ โดยเฉลี่ยวันละ สองร้อยยี่สิบเอ็ด บาท แต่ก็ยังไม่สอดคล้องกับค่าครองชีพของผู้ใช้แรงงานครับ พวกเขาเชื่อว่านโยบายขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็นวันละ สามร้อย บาท จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาดีขึ้นกว่าเดิมได้ ติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมือง เครือข่ายสื่อสารแรงงานจังหวัดภูเก็ตครับ
จังหวัดภูเก็ตเป็นเมืองเศรษฐกิจท่องเที่ยวที่มีการเติบโตของภาคธุรกิจค่อนข้างสูง ลูกจ้างบางส่วนที่ทำงานอยู่ในภาคบริการอย่างธุรกิจโรงแรมซึ่งหลายคนมองว่ารายได้ดีแต่ในความเป็นจริงแล้วทุกคนต่างดิ้นรนทำงานหนักเพราะอยู่ในเมืองที่มีค่าครองชีพสูง นอกจากนี้ยังมีลูกจ้างอีกบางส่วนที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมและประมงอีกจำนวนมากที่ยังหาเช้ากินค่ำเพราะค่าแรงขั้นต่ำอาจไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงดูครอบครัวอย่างทั่วถึง
เงินเดือนก็ประมาณ หกพันเก้าร้อย บาทต้นๆนะครับ โดยรวมแล้วครับก็คือ ค่าครองชีพภูเก็ตนะครับ จะเป็นค่าครองชีพที่สูงมากนะครับเงินเดือนถ้าพูดโดยตรงๆจริงๆเงินเดือน หกพันเก้าร้อย นี้จะเป็นมันไม่พอครับจากความเป็นจริงคือมันต้องอย่างค่าเช่าบ้านครับก็ มาหักลบกันแล้วก็ไม่พอแต่อย่างเดียวคือมี service charge มาช่วย แต่ service charge ถ้าพูดถึงโดยตรงก็คือจะไม่ คงเส้นคงวานะครับก็คือถ้าเป็นช่วง high season ก็จะโอเคนะไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ถ้าเป็น low season นะครับก็คือ จะไม่ค่อยไม่พอคือขึ้นอยู่กับแขกนะครับถ้า low season นี้ถ้าเป็นได้ก็คือจะต้องหางานพิเศษเข้ามาเสริมครับเพื่อให้อยู่รอด ในความเป็นจริงของพื้นที่จังหวัดภูเก็ตได้ได้แล้ว
แม้ว่าภูเก็ตจะเป็นจังหวัดที่มีค่าแรงขั้นต่ำสูงที่สุดในประเทศไทยคือวันละสองร้อยยี่สิบเอ็ดบาทแต่เมื่อรัฐบาลไม่มีนโยบายที่จะปรับค่าแรงขั้นต่ำเป็นวันละสามร้อยบาททั่วประเทศผู้ใช้แรงงานในจังหวัดภูเก็ตต่างมีความหวังกับนโยบายนี้เพราะจะทำให้ชีวิตของพวกเขาดีขึ้น
ก่อนหน้านี้ก็ได้ฟังข่าวจากรัฐบาลครับว่าจะเพิ่ม ค่าครองชีพเป็นสามร้อยบาทถ้าในความรู้สึกก็คือ ถ้าเป็นไปได้ครับก็รู้สึกดีเพราะว่าอย่างน้อยก็ได้มีรายได้เพิ่มขึ้น จากจากก่อนหน้านี้ครับ ก็ก็จะได้ชีวิตจะมีความมั่นคงเพิ่มขึ้นนะครับจะได้มีเงินเก็บ สำหรับใช้ต่อไปวันข้างหน้าครับ
หลายจังหวัดในประเทศไทยที่เป็นเมืองท่องเที่ยวมักจะมีเศรษฐกิจที่มั่นคงสามารถสร้างรายได้ให้กับผู้ใช้แรงงานแต่ค่าจ้างขั้นต่ำที่เพียงพอต่อการเติบโตอย่างรวดเร็วของธุรกิจก็ยังเป็นความหวังของผู้ใช้แรงงานทุกคน เพราะนโยบายนี้ถ้าทำได้จริงทั่วประเทศ จะสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของแรงงานไทยให้ดีขึ้นได้ อย่างที่ทุกคนรอคอย นักข่าวพลเมือง เครือข่ายสื่อสารแรงงานจังหวัดภูเก็ตรายงาน